ชั่วโมงนี้นะครับความหวังสูงสุดของประเทศไทยก็คงจะเป็นเครื่องบิน F สิบหก ใช่ไหมครับซึ่งทุกวันนี้ที่ผมเปิดเข้าไปในโซเชียลนะคลิป F สิบหก เต็มไปหมดเลยวันนี้ผมก็เลยลองไปหาข้อมูลเครื่องบิน F สิบหก นะครับที่ประจำการอยู่ในประเทศไทยเนี่ยว่ามีความเป็นมายังไงแล้วมีสเปคความแรงเป็นยังไงปรากฏว่าเครื่องบิน F สิบหก ที่อยู่ในบ้านเรานะฮะตั้งแต่ล็อตแรกที่เอาเข้ามาเนี่ยเขาเข้ามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ครับนับวันนี้ก็คือประมาณ สามสิบเจ็ด ปีแล้วผมก็เลยไปนั่งนึกดูเออจริงว่ะสมัยผมเด็กๆนะพ่อผมยังพาผมไปที่สนามหลังสนามบินดอนเมืองไปนั่งเครื่องบิน F สิบหก ไปถ่ายรูปอยู่เลยเครื่องบิน F สิบหก มีมานานมากแต่ผมไม่แน่ใจนะว่าเครื่องบิน F สิบหก ที่ใช้งานอยู่ตอนนี้มันคือล็อตนั้นหรือเปล่ามันอาจจะเป็น minor change หรือเป็นแบบรุ่นที่พัฒนาต่อยอดมาอีกหลายสิบปีแล้วก็ได้ทีนี้เรามาดูสเปคกันผมก็ไปหาข้อมูลแล้วไปเจอคลิปหนึ่งครับเครื่องบิน F สิบหก ไปวิ่งแข่งกับรถ Formula วันครับซึ่งคลิปนี้เขาทำขึ้นนะเขาจัดแข่งกันในปี สองพันเจ็ด ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยสเปคแต่ละอันมันก็จะไม่เหมือนกันนะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะเรามาดูสเปคของเครื่องบิน F สิบหก กันก่อนนะครับเครื่องบิน F สิบหก เนี่ยเป็นเครื่องบินที่มีความเร็วสูงมากครับความเร็วเนี่ยเหนือความเร็วเสียงก็เรียกว่าความเร็วเนี่ยบินได้สองมัคหนึ่งมัคคือความเร็วเสียงแสดงว่าบินได้เหนือความเร็วเสียงไปอีกเท่าตัวก็คือบินได้สองมัคนะครับความเร็วเสียงเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับบินสองมัคก็เท่ากับ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงคือมันเร็วมากๆ F สิบหก เนี่ยเขาใช้เครื่องยนต์เป็นเทอร์โบแฟนแปลงเป็นแรงม้าแล้วผมคำนวณมานะประมาณ แปดหมื่นเก้าพัน แรงม้าเครื่องบินนี่มันแรงม้าแบบมหาศาลนะรถยนต์เราเนี่ยร้อยกว่าม้าสองร้อยม้าเต็มที่ก็พันม้าพอมาเทียบกับความแรงของรถ Formula วันนะครับ Formula วันในยุคนั้นเนี่ยแรงม้าอยู่แค่เจ็ดร้อยแรงม้าแล้วเขาใช้เครื่องยนต์นะเป็น วี แปด สองพันสี่ เป็นระบบเกียร์เจ็ด speed นะครับเป็นตัวถังเป็น full carbon เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจคือ Formula วันเนี่ยหนักอยู่ประมาณแค่ในวันนั้นนะครับโมเดลนั้นเนี่ยหกร้อยกิโลกรัมแต่เครื่องบิน F สิบหก เนี่ยหนักอยู่ แปดพันเก้าร้อยสามสิบหก กิโลกรัมซึ่งอันนี้ไม่รู้นะบรรทุก missile หรือบรรทุกระเบิดหรือยังก็ไม่รู้เพราะนั้นโหมันหนักกว่ากันแบบเป็นร้อยเท่าอะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไปดูในคลิปการออกตัวของคลิปนี้นะครับจะเห็นว่าตอนออกตัวเนี่ยตัวของรถ Formula วันเนี่ยก็ออกตัวได้แบบค่อนข้างที่จะออกไปก่อนเร็วกว่าส่วนเครื่องบิน F สิบหก เนี่ยก็ใช้เวลานิดนึงครับกว่าจะโมเมนต์ความเฉื่อยมันเยอะครับมวลมันเยอะมันก็อาจจะออกตัวช้าแต่พอเขาออกตัวไปแล้วเนี่ยความเร็วกลางๆไปปลายๆก็ไม่ต้องห่วงครับเครื่องบินก็ต้องเร็วกว่ารถยนต์ก็จะเห็นได้ว่านี่แหละนี่คือความแรงเมื่อเทียบกับตัวของรถ Formula วันนะก็จะเห็นได้ว่าเครื่องบิน F สิบหก เนี่ยคือมันพลังงานมหาศาลความยาวนะครับก็คือประมาณ สิบสี่จุดแปด เมตรก็คือความยาวของเครื่องบินเนี่ยก็ประมาณรถต่อกันอ่ะสามคันส่วนความกว้างเครื่องบินก็อยู่ประมาณเก้าเมตรแปดสิบก็เหมือนเอารถไปจอดต่อกันสองคันนะครับคือมันใหญ่กว่ารถยนต์เยอะมากพละกำลังทุกอย่างที่เขาต้องบินเขาต้องอะไรเนี่ยโอ้โหมันคือมันยิ่งใหญ่มากๆแล้วก็ลำนึงเนี่ยมูลค่ามันแบบมหาศาลเลยก็ต้องบอกว่าชั่วโมงนี้นะครับเครื่องบิน F สิบหก เนี่ยเป็นฮีโร่ของคนไทยเลยแล้วผมเชื่อว่าประเทศไทยก็น่าจะมีเครื่องบินรบรุ่นอื่นๆอีกเยอะเลยซึ่งผมเองยังไม่ได้หาข้อมูลมานะครับถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลรุ่นอื่นๆนะครับก็ลองคอมเมนต์กันมานะครับเผื่อจะได้เป็นความรู้กับเพื่อนๆของเราทุกคนนะฮะขอเป็นกำลังใจให้กองทัพอากาศของไทยนะครับชั่วโมงนี้